อยากกินข้าวไข่ดาว แต่มันดึกแล้วอะขี้เกียจเข้าครัวเองก็เลยมาเอาเป็นร้านบุฟเฟ่เลยก็แล้วกันเพราะว่ามันน่าจะมีครบอะไข่ก็น่าจะมีเริ่มที่น้ำก่อนเอาเป็นน้ำอันนี้น้ำโปรดของเราเป็นมันจะคล้ายๆน้ำลำไยโอเคกินน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวหากันว่ามันจะมีข้าวไข่ดาวกินไหมนะที่ร้านบุฟเฟ่นะโอเคหยิบช้อนก่อนแล้วก็ตะเกียบมาพร้อมกินแล้วเอาเฮ้ยมีแล้วปะโถไอ้ซ้ำเอ้ยหน้าแตกจริงเลยอายเลยนะเนี่ยโอเคเริ่มที่ไข่นี่ไงไข่มาแล้วอ่ะหยิบไข่ก่อนหยิบไข่แล้วก็ข้าวเป็นข้าวผัดอะโอเคได้เหมือนกันจริงๆอยากกินข้าวขาวแต่ไม่เป็นไรข้าวผัดกับไข่ดาวตอกไข่แล้วก็ใส่ลงไปเลยนี่ไงไข่ดาวทำเองนี่แหละง่ายดีเฮ้ยโอ้ยทำไมมันหกล้นมาเงี้ยแถมไข่ก็แตกโอ้ยแต่ไม่เป็นไรน่าจะกินได้อยู่เอาแกะก่อนดึงทำไมต้องมาทอดไข่ดาวบนกระดาษด้วยนะโอเคตักตักตักเอาไว้เละอะติดอะโอ้มันไม่ใช่เป็นแบบไม่ติดกระทะใช่ป่ะติดแต่ก็เฮ้ยได้อยู่นะโอเคได้มาแล้วเนี่ยข้าวไข่ดาวข้าวผัดไข่ดาวโอเคจัดการกินเลยดีกว่านี่ข้าวไข่ดาวดีเหมือนกันนะว้าวจบวันละมื้อดึกของเราอ้าวสบายอร่อยดี